เพราะสัตว์โลกที่มีความโกรธ มีความรักความชังอยู่มีโลภโกรธหลงอยู่มันก็เท่ากับมันเพราะมีตัณหา นี่ยังทำไงจึงจะถอนตัณหาได้ ดับตัณหาได้นี่ทำยังไงจึงจะทำได้ มันต้องเอาตัวนี้เป็นเครื่องวัด ดับมันได้ไหมล่ะ ถอนมันได้ไหมล่ะถอนตัณหา ถอนริมสลักที่มันปักในใจของพวกเราได้ไหมล่ะนั่น มันก็ยาก มันก็ยากเราก็ไม่ได้ว่าใครนั้นเราพูดถึงว่ามันเป็นอย่างนั้นสัตว์โลกนะ ไม่สัตว์โลกนี่หมายถึงเทวดาด้วยในกามภพนี่ นั่นมันเห็นกันไม่ได้แม้แต่มหาบพิธาสกะนี่ก็ยังมีนางบำเรออยู่แสนโกฏนู่นนะ ที่พระบุตรก็มีนู่น มีนางเทพธิดาบำเรอตั้ง500ตั้งพันตั้งหมื่นตั้งแสนตั้งล้านที่เป็นโกฏนู่น ก็ดูเอา ที่ไหนล่ะมันไม่มีตัณหาแม้แต่พระมหาจักรพรรดิก็มีตัณหา ยังขึ้นไปโน่นดาวดึงส์โน่น มหาพิทักษ์กะ ก็ต้องแบ่ง นคร เทพชั้นนั้นกึ่งหนึ่งให้มหาจักรพรรดิ ได้ครอง แล้วก็เอา นางบำเรอแสนโกฏนี้แบ่งกึ่งหนึ่งให้กับพระมหาจักรพรรดิได้ เสพได้สม เห็นไหมล่ะตัณหาไหมล่ะ นี่นะ เลิศไหมพระมหาจักรพรรดิสามารถที่จะเอาเทวดาเป็นเมียด้วยนั่น ขึ้นไปในเทวโลกนู่น ชั้นดาวดึงส์นั่นมหาวิทยากาก็ต้องแบ่ง นางบำเรอให้ต้องกึ่งหนึ่งหรืออยากได้ใครก็ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ศาสตราวุธ ไปรบที่ไหนก็ตามเทวดาต้องบอกให้พระมหาจักรพรรดินะ แต่คิดว่ามันดับตัณหาได้เลยมันยิ่งทะเยอทะยานอยากยิ่งตัวเองมี ฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพยิ่งมีความทะเยอทะยานอยากมากเพราะตัณหาตัวนั้น นี่เราสอนลูกนี่เราสอนเล็กๆน้อยๆเพื่อให้คลายตัณหาถอนตัณหามันก็ไม่ยอม ก็หมุนในหัวใจหมุนเป็นในหัวใจนี่แหละทำไมว่าคนมันจึงฆ่ากัน คนมันจึงตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากเพราะตัณหา ถ้าพอดีมันไม่ตัณหามันก็ถ้าตัณหานี่นะถ้าเรารู้ใช้มันก็พอดีพอดีมันก็ได้ ก็เหมือนอยู่ทั้งโลกนั่นแหละ มันที่พ่อเราให้ฟังแต่เริ่มต้นนั่น เรื่องการพนมการพนันนั่น ก็อย่าไปทำมันก็บอกว่ามันไม่ได้แล้วก็ไปทำมันทำไมนะ มันไม่ได้เพราะว่าตัณหามันกินหัวใจตรงนั้นนะ เพราะมันไม่ยอมถอนตัณหาออกจากหัวใจ นี่แหละ พอเราสอนลูกดูสอนโอ้ไปสอนเขาทำไมเรื่องของเขานะก็สอนแค่นั้นนะสอนด้วยความเมตตามันไม่ได้ก็ต้องปล่อยเขาที่นั่นเพราะเขายังหมกมุ่นในตัณหาอยู่นั่น มี เมียเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนก็เรื่องของเขาอะ เขาจะตกทุกข์ยากตกกรรมลำบากในโลกก็เรื่องของเขามันจากการห่วงลูกก็เลยเป็นเฉยๆนั่นเรื่องของเรื่องมัน